สวัสดีครับผมนะวันนี้รีวิวนะครับเป็น Toyota CHR นะครับผมป้ายแดงนะครับ นะฮะใส่3ทางนะวันนี้มี DSP นะครับผมตู้ซับ นะครับ AUDISON นะครับเป็นตู้ Active แล้วก็มี Subbox HELIX อยู่ด้านหน้านะครับ นะฮะแล้วก็เป็น DSP อยู่ใต้เบาะนะครับแล้วก็ นะครับมารีวิวจอนะครับตอนนี้นะฮะรีวิวจอ Android DECAR นะครับเป็นสเปค8 Core RAM 4 ROM 64 1.87 GHz นะครับ ถือว่าเป็นสเปคที่เร็วและแรงมากนะครับผมนะฮะแบ่งเล่นพร้อมกันได้2หน้าจอแบบง่ายๆเลยและอย่างรวดเร็วนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลย นะครับ เรายังสามารถใช้คำสั่งเสียงนะครับได้เลย นะครับในการ นำทางไปชลบุรี เลือกใช้งานกันแบบง่ายๆเลยนะครับสั่งว่านำทางไปนะครับผมระบบก็
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข
นะครับ
17000 แล้วกลับรถ
จะประมวลผลให้เราเรียบร้อยนะครับ นะ YouTube ก็เช่นกันนะครับฝาก Channel YouTube ไปด้วยนะครับ ทีม Top Sound Engineer ตามนี้เลยนะครับทีม Top Sound Engineer นะครับใน Channel YouTube นะครับ ขอบพระคุณผู้ติดตาม 10,000 Subscribe นะครับผม นะฮะ ความบันเทิงนะครับก็เลือกเล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ASP2 ID โหลดมาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น ใช้คำสั่งเสียงนะครับ จาก Line TV นะครับเป็น Play Store นะครับผมก็ใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้นะฮะ ประมวลผลเร็วและแรงมากนะครับ YouTube นะครับ
Are you still on the run? You're looking for somebody. Strumming my Pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with.
ประมาณนี้นะครับ กล้องถอยหลัง นะครับ ตัวนี้ภาพชัดมากครับผม เป็นกล้อง AHD นะครับ720นะครับ มุมมองกว้างและสวยงาม นะครับ นะครับมีจอหน้ากากและชุดปลั๊กให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับใส่ ได้ติดตั้งแล้วก็ลงตัวนะครับ control พวงมาลัยนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับรถคันนี้นะครับวิ่งมา100กว่าโลนะครับผมก็เข้ามาจัด เต็มลำเลยนะครับทั้งจอภาพทั้ง ระบบเสียง นะครับผมก็คันนี้ก็ 200,000 กว่าบาทนะครับ นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับหรือกำลังตัดสินใจนะครับติดตั้งจอ Android หรือระบบเสียง นะครับเราก็มีให้ท่านได้ลองฟังแล้วก็ให้ท่านได้เลือก นะครับหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้วนะครับที่อยู่ในร้านนะครับผมนะฮะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 091 554 นะครับ 4456 อีกครั้งนะครับ 091 554 4456 นะครับผมทีมท็อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมสอบถามมาได้เลย นะฮะเสาสวยมากครับ สีฟ้าน้ำทะเลนะครับ หล่อเสานะครับตู้อยู่ด้านหลังนะครับผม นะฮะด้านหน้าก็มีนะฮะแล้วก็ DSP อยู่ใต้เบาะนะครับ งานติดตั้งสวยงามและลงตัวไม่มีการตัดไม่มีการเจาะนะครับก็อยากให้รถของท่านใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับผมไม่ได้รื้อหรือว่าไม่ได้ทำความเสียหายนะครับผมงานติดตั้งมาตรฐานแบบนี้นะครับก็ ปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับและติดตามกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับอยากให้ ติชมกันมานะครับว่าควรเพิ่มและลดอะไรนะครับผมโอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม